สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยพันโทหนุนสันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือ จี แอล โอ พร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ ร่วมกันจัดงาน GLO Today and Future ย้ำความสำเร็จต่อเนื่องเป็นปีที่สอง ณ อาคารอเนกประสงค์สัมมนาและจัดแสดงนิทรรศการบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์ โดยได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นายทวีเสริมภักดีกุลเข้าร่วมในกิจกรรม สำหรับการจัดงาน GLO Today and Future มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้ การดำเนินงานตามภารกิจหลักของสำนักงานสลาก ประกอบด้วยด้านการพิมพ์สลาก การจำหน่าย การออกรางวัล และการจ่ายรางวัล ตลอดจนวิสัยทัศน์ พันธกิจ แผนวิสาหกิจ แผนการดำเนินงานด้านต่างๆ รวมถึงกิจกรรมเพื่อสังคมและการพัฒนาความยั่งยืน โดยมุ่งเน้นกลุ่มเป้าหมายผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ประกอบไปด้วยประชาชนผู้ซื้อสลาก คู่ค้า ตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลัก แบบใบและแบบดิจิทัล ผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากจังหวัด คลังจังหวัด บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด รวมถึงคู่ความร่วมมือธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และภายในงานมีกิจกรรมร่วมสนุกตอบคำถาม และนิทรรศการเกี่ยวกับภารกิจหลักของสำนักงานสลาก ที่ให้ความรู้และเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มเป้าหมาย และนอกจากการจัดกิจกรรมให้ความรู้ ภายในงานก็ยังมีกิจกรรมบรรยายให้ความรู้ ผู้ซื้อสลาก และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหัวข้อต่างๆที่น่าสนใจ พร้อมกันนี้ได้มีการนำเสนอโครงการความร่วมมือ การสนับสนุนตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้มีที่อยู่อาศัย ระหว่างสำนักงานสลากกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ ในโอกาสที่ทั้งสองหน่วยงานมีเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นร่วมกัน ที่จะสนับสนุนตัวแทนจำหน่ายสลาก เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในสังคม สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสำนักงานสลาก องค์กรสลากมุ่งเน้นวัฒนธรรม ส่งเสริมเศรษฐกิจ สังคม เป็นที่ยอมรับของประชาชน ผ่านผลิตภัณฑ์และบริการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยให้กับตัวแทนจำหน่ายสลาก